ปกป้องอร่อยไหมครับ อร่อย บอกป๊าป๊าซิทำอะไรอยู่โรงเรียน
เล่นของเล่น
เล่นของเล่น เด็กๆยังไม่ยอมกลับเลย เล่นของเล่นก่อน ชิลๆนะคะ สบายๆ เพื่อนๆกลับหมดแล้ว เหลือเลียดนิดหน่อยๆ นักกินตัวยงชื่อน้องปกป้องค่ะ เก่งมากเลย พี่แป้งอย่าทำแรงน้องจะตก หัวสักกระเทียมกินเลยนะ เบาๆเบาๆเบาๆเออปกป้อง นักกินกำลังกินอยู่ ปกป้องเกาะเหล็กไว้แน่นๆนะ กินไก่โชว์กินไก่โชว์ ว้าว yummy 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 งำงอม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  ไปเลยครับ ต้องเวียนหัวไหม เหนื่อยยังเหนื่อยยัง หัวเราะดังๆสิป้องหัวเราะดังๆ <laughs> เอาอีกไหม เท่าพอแล้วเวียนหัวแล้วโอเคโอเค ระวังตัวหมุนลูกระวังตัวหมุน เด็กๆเล่นของเล่นที่โรงเรียนนะคะวันนี้ หมุนติวติวเลยม้าหมุนนะคะม้าหมุนที่โรงเรียน สามปอหอมหวานยังไม่กลับบ้านครับ แป้งหอมปังหวานปกป้องครับ จะห้าโมงเย็นอยู่แล้วนะครับยังไม่กลับบ้านกันเลยครับ หมุนติ้วติ้วเลยมาเล่นเด๋อเดียงด่างกับแป้งหอมปังหวานนะคะกับปกป้องค่ะ ตอนนี้เล่นเด๋อเดียงด่างที่โรงเรียนนะคะของเล่นเต็มไปหมดเลย อ่ะยกน้องขึ้นสูงๆดิ อย่า เอาลงเลยลงเบาๆ เอาขึ้นเอาลง ปกป้องสนุกไหม แป้งหอมล่ะ ปังหวานสนุกไหม มาเลยเบาๆพี่แป้งเดี๋ยวน้องปิว เดี๋ยวน้องปิวค่ะ เล่นของเล่นอยู่โรงเรียนอยู่ครับยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะเล่นยังไงคะ อย่าเรียกคุณครูเยอะ ลูก มาโยก ทุกอย่างเลยของโรงเรียนเล่นของโรงเรียนมีอะไร